สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มะปรางมีแนวทางความฝันมาเล่าให้ฟังนะคะ ไม่ได้เป็นฝันของตัวเองนะ เป็นฝันของคนอื่นนะคะ ก็มีด้วยกันหลายฝันนะคะ ก็คัดเอามาให้เลยนะ มันก็มีฝันดีๆเยอะอะเลือกไม่ถูกเหมือนกัน เอาเป็นว่าทุกคนเลือกเอาเองแล้วกันนะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกนะคะ วันนี้วันที่30 ตุลานะคะ ปังไม่ได้เขียนให้อ่ะ ไม่ได้เขียนวันที่ ผู้หญิงฝันว่ามีผู้หญิงมาบอกเราว่าเนี่ย อายุก็เยอะแล้วนะ แก่แล้ว อายุ51ต่อมาผู้หญิงฝันว่ารถตกเหว ทะเบียนรถ9273ต่อมาผู้หญิงฝันว่าเขาโชว์ป้ายว่าหวยออก เขาประกาศว่าหวยมันออก141แล้วก็7029ทีนี้เขาก็ย้ำโดยการโชว์ป้ายให้ดู เขาบอกว่าตัวสีแดงจึ้งครึ่งเลยนะคะ เลข141 70แล้วก็29สีแดงนะ นี่เลขดังทั้งหมดเลยเนี่ย ต่อมาผู้ชายฝัน เขาบอกเมื่อคืนเนี่ยฝันว่าตัวเองอะตาย แต่ก่อนตายอะบอกลาทุกคนด้วย แล้วก็มีความสุขก่อนตาย แล้วก็ตายเป็นวิญญาณ ไปเห็นเลขในกองสลากออก เขาบอกว่าตอนแรกอะปิงปองตกลงมา เขาเห็นเลข6กับเลข4แต่จริงๆอะมันออก74เขาบอกเขาก็งงเนาะ ฝันว่าตัวเองตายและเป็นวิญญาณไปกองสลากนะคะ ไปดูกันออกรางวัลเนาะ ปิงปองลูกแรก6ลูกที่2 4แต่หวยออกจริงๆในนั้นคือ74ต่อมาพี่หญิงฝันว่าขับรถ10ล้อ แต่ไม่ได้ดูทะเบียน ขับชนมั่วไปหมดเลย พอเจ้าของรถเห็นน่ะก็ไม่ว่าอะไร แต่กลับมีผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าผีหรือคนโผล่หน้าออกมาบอกว่า107เราก็เลยสะดุ้งตื่นกลัวลืมก็เลยกดเครื่องคิดเลขเอาไว้ แต่จำได้แม่นยำว่า107เขาบอกว่าฝันแม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันว่า ตัวเองนะมีลูกน้อยประมาณสัก 6-7 เดือน มีลูกอยู่3คนแล้วไฟไหม้บ้าน ไหม้แค่หลังคาส่วนบ้าน รอบข้างคือไหม้หมด เหลือบ้านเราที่ ไหม้แค่หลังคาเราจะเข้าไปช่วยเด็กๆแต่อีกคนน่ะโดนไม้หล่นทับลงมาตายเสียชีวิต แต่อีก2คนเนี่ยเราช่วยไว้ได้ แล้วก็อุ้มเอาเด็กทั้ง3คนเนี่ยเพื่อที่จะออกไป แล้วก็มีคนนำมาดับไฟ หลังคาบ้านให้ ในฝันเขาบอกเขาเสียใจร้องไห้กับลูกอีกคนที่ว่าเสียชีวิตไป ได้แต่กอดอุ้มเอาไว้3คนออกมาจากบ้าน บ้านเลขที่293ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ทั้งหมดเลยนะคะในคลิปนี้เป็นฝันของวันนี้ทั้งหมดเนาะ เขาฝันว่ามีผู้หญิงเขียนเลขใส่กระดาษมาส่งให้ ใบ122เขียนกับปากกาน้ำเงิน อีกใบ128เขียนกับปากกาแดง แล้วบอกเราว่าเลือกเอาจะเอาใบไหนเรารับทั้ง2ใบ ใบที่เขียน22เราขยำทิ้ง ส่วนใบที่เขียน28เราเก็บใส่กระเป๋า ต่อมา ผู้หญิงฝันว่า เหมือนไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียน มีต้นตะเคียนวางนอนอยู่ แต่เราไม่ได้เห็นเลขที่ไม้ตะเคียนนะเลขที่เห็นเนี่ยเห็นจากแท่งปูน เลยท่องจำและเอาปากกาเนี่ยมาจดใส่กระดาษ พอจะจดดันจำไม่ได้ จดผิดจดถูกเลยเดินกลับไปดูใหม่อีกรอบ207012แถวแรกนะคะเขาบอกว่า ชัดที่เลข0เพราะมองย้ำอาจจะสลับที่กันแต่จำเลขได้ทั้งหมดเลย ในเลข6ตัวนั้นนะ แล้วก็แถวที่2เขาบอกว่าแถวเนี้ย ชัดเจนกว่าแถวแรก580570ต่อมาฝันเห็นเลขในขันน้ำมนต์ชัดแจ๋วเลย เลข70ต่อมาผู้หญิงฝันว่ามียายคนหนึ่งฝากซื้อเลข15ต่อมาเขาบอกคนบ้านเดียวกันฝันว่าแม่ที่เสียไปแล้ว มาบอกเลข79 แคปทันกันไหม ปังอ่านไวไปไหมอะ ทุกคนแคปเก็บไว้นะคะ บ้านใครมีเครื่องปริ้นก็ <laughs> ปริ้นออกมาเลยบางทีมันอยู่ในโทรศัพท์แล้วก็มองยากนิดนึงนะคะ ต่อมาฝันว่าญาติฝั่งแม่ที่เสียชีวิตแล้ว มาเขียนเลขใส่กระดาษยื่นให้เลข76ต่อมานะคะ แม่ฝันว่ามีข้าวเปลือกมาจากไหนไม่รู้ มากองที่หน้าบ้านเหลืองอลามเต็มหน้าบ้านเลย บ้านเลขที่ 54/5 คุณแม่อายุ 54 นะคะ ฝันดีๆทั้งนั้นเลย เลือกยากมากเลย คนนี้ฝันของพี่สินะคะ พี่สิฝันแม่น งวดนี้พี่สิฝัน ฝันหลายฝันอยู่แต่ตัวเลขคล้ายๆกันหมด มี0วันก่อนโน้นที่ปังเล่านะ ที่ว่า 017 แล้วก็เมื่อวานหรือวันซืนน่ะ 307 วันนี้พี่สิฝันอีกแล้วนะคะ แกฝันแม่นอยู่นะ เขาฝันว่าย่ามาแฝงร่างสวดมนต์ด้วย แต่แปลกจังท่านไม่สวดบท กรณียเมตตาและบทแผ่เมตตาบทจักรพรรดิพาหุงชินบัญชร ท่านแฝงสวดมนต์ ปกติเขาจะสวดบทจักรพรรดิด้วย แต่เมื่อคืนเนี่ย ฝืนร่างไม่ไหว แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาอะคือใคร รู้แต่ว่า เป็นผู้หญิง พอสวดมนต์เสร็จก็เลยเอ่ยกับท่านว่าไหนๆก็มาแล้ว ขอเลข3ตัวลูกขอเบิกบุญ เบิกบารมีให้ลูกมีโชค เขาบอกหลังจากเขาคุยกับแฟนเสร็จเขาก็หลับไป เขาก็ฝันว่าไปที่ที่หนึ่ง มีความรู้สึกว่ามันหดหู่ไม่มีความสุข มีแต่ความเศร้า เราพลอยเศร้าด้วย จู่ๆได้ยินเสียงหมาหอนโหยหวน เลยออกมาดู มีผู้ชายวัยกลางคนนอนตายขึ้นอืด น้ำเหลือง เขาบอกเขาตกใจ คือใครทำไมมานอนตายตรงนี้ ในฝันเนี่ยทำอะไรไม่ถูก มีผู้ชายอีกคนดูมีสง่ามาก มาบอกว่าคนตายอายุ 27 ปี เราก็หัวเราะลั่น ถ้าบอกว่าอายุ 70 หนูเชื่อ แล้วเขาก็พูดว่า แล้วเธอเชื่อไหม เราเป็นพญานาค พี่เขาก็เลยคนฝันนะคะ ก็เลยย้อนถามกลับไปว่า ถ้าเป็นพญานาคกายร่างเป็นพญานาคให้ดูถึงจะเชื่อ สักพักเนี่ยเขาก็กลายร่างเป็นพญานาคสามเศียร สีขาวสวยสง่ามาก เราก็เลยบอก ปู่จริงๆด้วยในฝันเนี่ย ยังทะลึ่งขอเลขท่านอีก ท่านบอกว่าเอาอายุคนตายเนี่ยไปซื้อ แล้วก็บอกว่าเขาอายุ 27 ปีจริงๆเหรอ ท่านบอกว่าใช่ เราก็เลยว่างั้นหนูซื้อ 027 ท่านบอกว่าใครให้ซื้อ 027 ไอเราก็เถียงท่านนะ เขาตายก็เติม 0 ก็ต้อง 027 แกโป๊กหัวทีหนึ่ง เก่งนะเราอะ เราก็ปู่ให้ซื้อเลขอายุ 27 ไม่ใช่เหรอ ท่านบอก ถ้าไม่เอ่ยตรงๆ มันก็เป็นเด็กโง่เหมือนเดิม ท่านเอ่ย ซื้อ270 นะ 0 อยู่ข้างหลัง ไม่ได้อยู่ข้างหน้า สรุป 270 นะ ปู่ท่านพยักหน้าเสร็จท่านก็เลื้อยไป ศพก็หายวับไปเลยนะคะ เขาบอกขนลุก เสียงหมาหอนก็เลยสะดุ้งตื่น อาจจะอ่านงงนิดนึง เพราะว่า พี่เขาเขียนมาติดๆ แล้วปองก็ ไม่รู้จะเว้นช่องไฟยังไงนะคะ ทุกคนเอาไปอ่านย้อนหลังกันดูนะคะ แคปเก็บไว้อ่านเนาะ ก็ คลิปนี้มีฝันเพียงเท่านี้นะคะ แต่เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่ง เพราะว่าฝันมันมีจำนวนมากนะคะ พอใกล้วันเนี่ย ความฝันจะมีเยอะมากๆเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ